สันติสุข ความสามัคคี ความปรารถนาดีที่ยิ่งใหญ่ของชาวปัตตานีให้คนทั้งประเทศได้เห็น จึงเป็นนิมิตหมายที่ดี การจัดงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับความร่วมมือร่วมใจและการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น คณะกรรมการการจัดงานใคร่ขอกราบขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ ณ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว กระผมใคร่กราบขอเรียนเชิญพระท่านองคมนตรี ได้ให้เกียรติกล่าวเปิดงาน เทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปี กตัญญูคู่ฟ้า เทิดไท้ แปดสิบสี่ พรรษา องค์ภูมิพลมหาราชา และได้กระทำพิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เข้าประดิษฐานยังศาลเจ้าเล่งจูเกียงต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับคำกล่าวของท่านประธานในพิธีครับมาจากสวรรค์ครับ มังกรครับกำลังคาบนะครับคำกล่าวของพระท่านองคมนตรีท่านพลากรสุวรรณรัตน์
ค่ะ
และเดี๋ยวอีกสักครู่ครับนาจาครับลูกศิษย์เอกของเจ้าแม่กวนอิมและนางฟ้าจะไปนะครับรับคำกล่าว
ไปเชิญมาให้ท่าน
เปิดงานของท่านประธานในพิธีนะครับซึ่งมังกรในขณะนี้เป็นมังกรทองนะครับ
ค่ะ
ที่ถือว่าเป็นสัตว์เทพเจ้าที่ชาวจีนนั้นให้ความเคารพนับถือความเป็นสิริมงคลนะครับเป็นไฮไลท์นะครับมังกรตอนนี้นะครับหันหน้าไปมองพี่น้องประชาชนแล้วก็เดี๋ยวจะหันนะครับศีรษะกลับมานะครับเพื่อที่จะขอเชิญนะครับนาจาแล้วก็นางฟ้าเทพธิดาครับเชิญครับ
ค่ะเรียก ค่ะ ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นมังคอ มังกรคาบสาร
ครับผม
มาให้ท่านประธานในวันนี้นะคะ
ครับที่เดินไปนี้เป็นเสื้อเหลืองนะครับสีส้มเนี่ยเป็นนาจา
ค่ะ
นะครับแล้วก็เสื้อสีแดงชุดแดงนะครับเป็นนางฟ้านะครับมีการคารวะนะครับมีสเต็ปของการเดินเพื่อให้พิธีเปิดในครั้งนี้นั้นสมเกียรติครับ
ค่ะ
ครับและทั้งสองครับจะเชิญศาลมานะครับครับเปิดทางให้ทั้งสองหน่อยครับจะเดินมาทางด้านบันไดด้านหลังนะครับเพื่อความสวยงามนะครับแล้วก็จะมอบคำกล่าวเปิดให้ท่านประธานในพิธีนะครับนาจาครับด้านหน้าเนี่ยนะครับเป็นศิษย์เอกนะครับซึ่งเกเรนะครับนานาจาเนี่ยนะครับแต่ว่าเจ้าแม่กวนอิมเอาอยู่แล้วก็นางฟ้านะครับส่งให้ท่านประธานขอเสียงปรบมือด้วยครับเป็นไฮไลท์ครับมังกรก็จะกลับนะครับขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อเตรียมนะครับในการเฉลิมฉลองต่อไป
ขอบคุณครับ ท่านเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านประธานมูลนิธิ เทพปูชนียสถาน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ท่านนายกเทศมนตรีเมืองปัตตานี ท่านนายกเหล่ากาชาด จังหวัดปัตตานี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้มีเกียรติคณะกรรมการจัดงาน ท่านผู้ที่มากราบสักการะ เจ้าแม่ลิ้มโกเหนียว ผู้มาร่วมพิธีและชาวปัตตานีที่เคารพรักทุกท่าน ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาส มาร่วม ในพิธีเปิดงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มโกเหนียว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปี กตัญญูคู่ฟ้า เทิดไทย แปดสิบสี่ พรรษามหาราชา ในวันนี้ กระผมมีความดีใจ ที่ได้กลับมา เยี่ยมเยือน จังหวัดปัตตานีและพี่น้องชาวปัตตานี ที่ผมถือว่า เปรียบเสมือน ญาติสนิทของกระผมและครอบครัว ซึ่ง ชาวปัตตานีทุกหมู่เรา ได้กรุณา ให้ความเมตตากับผมและครอบครัว ในช่วงที่มาพำนักอยู่ณจังหวัดนี้ มาปฏิบัติหน้าที่ราชการ ในตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รวมเป็นระยะเวลา สี่ ปีเต็ม เป็นพลังจิตพลังใจของชาวปัตตานี ที่ได้ช่วยส่งเสริม ให้ผมได้มี ความสุขและความสำเร็จในการทำงาน เพื่อชาวปัตตานีเพื่อชาวปัตตานี และเพื่อแผ่นดิน แห่งประเทศชาติไทยของเรา จากการที่ท่านรองประธานมูลนิธิ เทพปูชนียสถาน ได้เล่าให้ฟังสักครู่นี้นั้น ทำให้ผมรู้สึกปลื้มปิติและภาคภูมิใจ แทนพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีทุกท่าน ที่ได้พำนักอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งความเจริญรุ่งเรืองในอดีต และปัจจุบันนี้ก็เป็นศูนย์รวมของประชากรที่มีความหลากหลาย ทางวัฒนธรรม มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่โดดเด่นเฉพาะตัว อีกทั้ง มีมรดกทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าศึกษามากมาย สิ่งเหล่านี้ นับว่าเป็นมนต์เสน่ห์ ของปัตตานี ที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยว และผู้ที่เดินทางมาเยี่ยมเยือน ให้หาโอกาสเดินทางกลับมา จังหวัดปัตตานีครั้งแล้วครั้งเล่า ผมเชื่อว่าการนำจุดเด่นของจังหวัดปัตตานี ไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรม ความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน มาจัดเป็นงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปี กตัญญูคู่ฟ้า เทิดไทย แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชา จะเป็นเสมือนหนึ่งการถ่ายทอดความภาคภูมิใจของชาวปัตตานี สู่สายตาบุคคลภายนอก เพื่อส่งผล ต่อความรู้สึกของพี่น้องนักท่องเที่ยว ให้อยากกลับมาสัมผัสจังหวัดปัตตานีมากขึ้น อันจะส่งผลอันจะส่งผล ต่อเศรษฐกิจโดยรวมของชาวปัตตานีต่อไป ขอแสดงความชื่นชม ต่อพี่น้องชาวปัตตานีทุกภาคส่วน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์กิจกรรม ในรูปแบบใหม่ๆ เพื่อให้งานนี้มีสีสัน เต็มไปด้วยชีวิตชีวา และมีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นทุกปี อันเป็นการแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจ ในการสร้างบรรยากาศ การอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจ เชื่อใจ และไว้วางใจกัน เพื่อความสงบสุข และสันติสุขของบ้านเมืองอย่างแท้จริง และที่สำคัญ ยังจะเป็นการหล่อเป็นการหลอมรวมจิตใจ ของพี่น้องชาวปัตตานี ในการที่จะร่วมกันเทิดพระเกียรติองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในโอกาสที่ทรงมีพระชนมายุ ครบ แปดสิบสี่ พรรษาในปีนี้อีกด้วย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการจัดงาน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องชาวปัตตานีทุกท่าน ที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ จนเกิดผลสำฤทธิ์ตามเจตนารมณ์ที่วางไว้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ผมขอเปิดงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ ปีกตัญญูคู่ฟ้า เทิดไทย แปดสิบสี่ พรรษา มหาราชาณบัดนี้
ครับในโอกาสนี้นะครับทางมูลนิธิ เทพปูชนียสถานครับมีของที่ระลึกครับมอบแด่ท่านประธานในพิธีขอเชิญคุณประยุนเดชธนานุรักษ์ครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ทาง ท่าน รอง ประธานมูลนิธิเทพปูชนียสถานนะคะคุณประยูรเดชคณานุรักษ์นะคะก็ได้มอบ
เป็นองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับแล้วก็ หลังจากนี้นะครับขออนุญาตกราบเชิญท่านประธานครับที่เกี้ยว
ของที่ระลึกนะคะซึ่งเป็นองค์เจ้าแม่ ลิ้มกอเหนียวนะคะ
นะครับที่องค์เจ้าแม่ประดิษฐานอยู่ขออนุญาตกราบเชิญท่านเลขาธิการ
ซึ่งได้มอบให้แก่ท่านประธานนายพรากรสุวรรณรัตน์นะคะซึ่ง
ศูนย์องค์การบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านสวอนุศาสตร์สุวรรณมงคล
ท่านให้เกียรติเดินทางไปเป็นประธานใน
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดปัตตานี
งานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
นะครับท่านชัยยุทธวัชรานนท์
นะคะ
นะครับแล้วก็ท่าน
สี่ร้อยสี่สิบสี่ปีกตัญญูคู่ฟ้าเทิดไท้แปดสิบสี่พรรษา
รองผู้ว่าการจังหวัดปัตตานี แล้วก็ทุกท่านเลยนะครับที่เกี้ยวนะครับเพื่อที่ท่านประธานจะได้หางเกี้ยวบันทึกภาพเผยแพร่ไปให้กับคนไทยทั่วทุกสารทิศได้เห็นและหลังจากนั้นท่านก็จะอัญเชิญองค์เจ้าแม่
มหาราชานะคะ ซึ่ง ภาพ ที่เห็นในวันนี้นะคะก็คงจะเป็นประจักษ์พยานที่ดีทีเดียวนะคะถึงความ
ลิ้มกอเหนียวครับกลับเข้าสู่ศาลเจ้าเล่งจูเกียงคุณภูเบศรจันทนิมิตครับที่ปรึกษารัฐมนตรีนะครับประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านนายกพิทักษ์ก่อเกียรติพิทักษ์แล้วก็ทุกๆท่านเลยครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
รักความสามัคคีของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีนะคะ ซึ่ง จะเห็นว่าแม้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะทำให้
รวมถึงท่านผู้ว่าการจังหวัดปัตตานีคุณนาย
ภาพลักษณ์ของปัตตานีนั้นดูจะ หม่นหมองไปนะคะแต่ว่า
ท่านผู้ว่าครับท่านนายกเหล่ากาชาด
วันนี้เราก็คงจะได้เห็น
แล้วก็ทุกท่านนะครับท่องเที่ยวจังหวัดปัตตานีคุณละวีบาเลาะคุณประยูรเดชธนารักษ์คณะกรรมการศาลเจ้านะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ
เป็นประจักษ์พยานนะคะว่าทุกคนนั้นนะคะก็ยังคง ไหว้พระแล้วก็ไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะตาม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาพบรรยากาศนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ได้ถือปฏิบัติมานะคะ ซึ่งในขณะนี้ค่ะทางท่านประธานนะคะก็ได้
ครับ แล้วก็ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีครับในวันนี้
อัญเชิญนะคะ
ท่านรองท่าน
องค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะลงจากเกี้ยวมหามงคลนะคะเพื่อที่จะ
หัวหน้าส่วนราชการนะครับคุณพรพิมลครับ จะมีการหามเกี้ยวนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าท่านประธานนั้นรวมถึงท่านผู้ว่าเห็นว่าท่านผู้ว่าจะหามเกี้ยวด้วย
เข้าประดิษฐาน ณ สถานในศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะ
ค่ะ
นะฮะ ท่านผู้ว่าจะหามเกี้ยวนะครับ
ถือว่าเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะคะ
ค่ะ
ครับตอนนี้
ของทุกๆฝ่ายเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจนะคะของทุกๆคนนะคะที่ได้เห็นภาพในวันนี้นะคะ
พระท่านองคมนตรีครับได้ คารวะสักการะแล้วก็
เห็นถึงความศรัทธาแล้วก็ความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีนะคะ
อัญเชิญครับ ทุกท่านครับ ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขณะนี้ค่ะท่านประธานในพิธีนะคะก็กำลังอุ้มองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะเพื่อที่จะนำไปประดิษฐานในบริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะซึ่งในปีนี้ถือว่าเป็นปีมหามงคลทีเดียวนะคะมีการจุดประทัดถึงหนึ่งล้านนัดทีเดียวนะคะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวโรกาสที่สำคัญยิ่งนะคะของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งจะเห็นว่าในบริเวณหน้าศาลเจ้าเล่งจูเกียงในขณะนี้นะคะบรรยากาศนั้นเรียกว่า
แล้วก็ขณะนี้นะครับ
เป็นที่ประทับใจนะคะของทุกๆฝ่ายทีเดียวนะคะ
ท่านองคมนตรีนะครับได้อัญเชิญเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวครับเข้าสู่ศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะครับ
มีการจุดพลุบ้างนะคะ ค่ะสีสันสวยงามทีเดียวเรียกว่าทุกคนทุกภาคส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนนะคะได้รวมใจนะคะล้อมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะเพื่อที่จะให้การจัดงานในปีนี้แล้วก็ในครั้งนี้นั้นได้
เฉลิมฉลองเทศกาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ และหลังจากนี้ท่านก็จะเดินทางโดยรถ ราง ดีเซลไปยัง
ประสบความสำเร็จ
นะครับ
สามวัฒนธรรมค่ะเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารสามวัฒนธรรมค่ะ
นะคะเป็นการร่วมแรงร่วมใจของทุกๆฝ่ายเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็เยี่ยมชมนิทรรศการนะคะของทั้งยี่สิบสอง
ค่ะในขณะนี้นะคะก็
อำเภอค่ะที่มาจัดนิทรรศการบริเวณฝั่งแม่น้ำปัตตานีด้วยนะคะ
ท่านประธานนะคะก็ได้อุ้มองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะเพื่อที่จะเข้าไปประดิษฐานนะคะใน
ค่ะก็เป็นบรรยากาศคึกคักนะคะสำหรับงานนะคะเทศกาลสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะ
บริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะ ค่ะในบริเวณศาลเจ้าเล่งจูเกียงแห่งนี้นะคะก็จะมี พระบรมราชจักรีวงศ์นะคะได้เสด็จมาที่นี่ถึงสามพระองค์ทีเดียวนะคะ
ซึ่งเราก็จะจัดงานนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
และในวันพรุ่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญด้วยนะคะนั่นก็คือพิธีแห่พระลุยน้ำลุยไฟนะคะที่
รัชกาลที่ห้าก็ได้เสด็จพระราชดำเนินมาณบริเวณศาลเจ้าแห่งนี้ ถึงสองครั้งนะคะแล้วก็องค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ
บรรดาลูกศิษย์ของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะต่างรอคอยค่ะหนึ่งปี
ซึ่งพระองค์นั้นก็ได้พระราชทาน กระถางธูปให้แก่ศาลเจ้าด้วยนะคะแล้วก็
มีหนึ่งครั้งนะคะ ก็ที่จะมา
องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ
ศรัทธามาร่วมแสดงสักการะแด่องค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะ
รัชกาลปัจจุบันนี้นะคะท่านก็ได้พระราชทานกระถางธูปศาลเจ้าด้วยนะคะนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อ มูลนิธิเทพปูชนียสถานและก็คณะกรรมการมูลนิธิ เทพ
ค่ะ ก็เป็นพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวประจำปี
ปูชนียสถานนะคะ ซึ่ง ในขณะนี้นะคะเราจะเห็น
สองพันห้าร้อย
ภาพในบริเวณภายในศาล
ห้าสิบสี่ ของจังหวัดปัตตานีค่ะ บรรยากาศคึกคักนะคะ
เล่งจูเกียงนะคะเป็นศาลเจ้าที่
ในตัวเมืองปัตตานีวันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวค่ะเดินทางมาไม่ว่าจะเป็นจากต่างประเทศนะคะหรือว่าภูมิภาคอื่นๆของประเทศไทยค่ะในนามของชาวปัตตานีก็ยินดีต้อนรับนะคะผู้มาเยือนทุกๆท่านค่ะขอให้มีความสุขนะคะในจังหวัดปัตตานีบ้านเราค่ะ
พี่น้อง ชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะให้ ความเคารพและก็สักการะนะคะและที่สำคัญนะคะพระบรมวงศานุวงศ์เรียกว่าเกือบทุกพระองค์นะคะก็ คราวที่เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมพี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ พระองค์ท่านนั้นก็จะได้
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ เวลาประมาณ
มีโอกาสนะคะมาสักการะ
สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ ก็ได้มีพิธีอัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะแห่แหนไปนะคะ
องค์ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ
บนเที่ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะมีผู้หามเที่ยวเนี่ยมากมายเลยทีเดียวนะคะเรือนคันเรือถึงกันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่ง ภาพที่เห็นในขณะนี้นะคะ เป็นความ ศรัทธานะคะนี่เป็นกระถางธูปนะคะ
ตามที่คุณประยูรเดชได้บอกกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นการเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนค่ะ
ที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะ ได้
ที่มีความเคารพนะคะในองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะได้ร่วมกันหามเที่ยวนะคะ
พระราชทาน ให้แก่ศาลเจ้านะคะ ถือว่าเป็น มิ่งมงคล นะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองด้วยนะคะ
แก่ ทาง คณะกรรมการและก็มูลนิธิเทพปูชนียสถานนะคะ
แล้วก็อย่าลืมค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะช่วงเช้าค่ะก็จะมีพิธีนะคะแห่พระนะคะ
ค่ะจะเห็นว่า ขณะนี้นะคะท่านประธานในพิธีนะคะ
ลุยน้ำที่แม่น้ำปัตตานีค่ะและช่วงสายๆนะคะก็จะแห่แหนองค์พระต่างๆค่ะ
นายพรากรสุวรรณรัตน์ นะคะองคมนตรีพร้อมด้วยนาย ท่าน
กลับมายังหน้าศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะ
อีกท่านหนึ่งนะคะก็คือคุณอนุศาสตร์สุวรรณมงคลนะคะท่านเป็นสวของจังหวัดปัตตานีของเรานะคะ
เพื่อที่จะทำพิธีลุยไฟนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ได้รับความสนใจไม่ว่าจะเป็นจากพ่อแม่พี่น้องชาวปัตตานีนะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมายังจังหวัดปัตตานีบ้านเราค่ะ
ค่ะนี่เป็น บรรยากาศบริเวณด้านนอก นะคะจะเห็นว่ามีการประดับตกแต่งที่สวยงามทีเดียวนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับ
แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งนะคะหลังจากที
กิจกรรมที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมที่เคารพคะทุกๆปีนะคะในงานเทศกาลสมโภชเจ้าแม่
่ ท่านประธานนะคะได้ออกมาจากศาลเจ้าเล่งจูเกียงแล้วนะคะท่านก็จะเดินทางต่อไปยังบริเวณลานศิลปะวัฒนธรรมค่ะ
ลิ้มก่อเหนียวนั้นนะคะก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่เช้าตรู่ในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมี
ที่นั่นนะคะก็มีงานมหกรรมท่องเที่ยวปัตตานีนะคะมีการออกร้านจำหน่ายอาหารสามวัฒนธรรมค่ะอาหารไทย
การทำพิธีลุยน้ำนะคะซึ่งก็จะ มีการแห่ องค์พระนะคะจากศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะ
นะคะอาหารจีนอาหาร มุสลิมนะคะก็มีให้เลือกอร่อยกันนะคะหลายเมนูเลยทีเดียวนะคะ
ไปตามถนนอาเนาะรูนะคะ แล้วก็ไปที่บริเวณ
รวมถึงนิทรรศการท่องเที่ยวสิบสองอำเภอค่ะ
สะพานเดชานุชิตนะคะเพื่อที่จะ
ยกของดีทั้ง
แห่
สิบสอง อำเภอมาจัดแสดงนะคะที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำปัตตานีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ
องค์พระ ลอยน้ำนะคะซึ่งจะเป็นการปัดรังควานนะคะสิ่งชั่วร้าย ให้ออกไป จากจังหวัดปัตตานีนะคะซึ่งถือว่าเป็น กิจกรรมที่เราจะได้เห็นตั้งแต่เช้าตรู่นะคะในวัน ที่ ในวันพรุ่งนี้นะคะค่ะนี่ตัดกลับมาที่บริเวณภายใน
ค่ะท่านผู้เกียรติคะก็จะเห็นได้ว่าพ่อแม่พี่น้องชาวปัตตานีนะคะมีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะต่างพร้อมใจกันนะคะที่จะมาร่วมงานนะคะเป็นจำนวนมากเป็นประจำทุกๆปีเลยทีเดียวนะคะ
ศาลเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งนี่เป็นบรรยากาศนะคะของการ เรียกว่า เฉลิมฉลองนะคะใน การจัดงานในพิธีเปิดงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวในปีนี้นะคะทุกคนนั้นก็มี
ก็ถือเป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะแล้วก็
ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ
ไม่ได้เลือกนะคะเชื้อชาติศาสนาค่ะเราสามารถที่จะมาร่วมพิธีกันได้นะคะเชื้อชาติศาสนากันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะนี่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ เมื่อทำพิธีลุยน้ำแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะหลังจากที่แห่แหนให้พี่น้องประชาชนได้สักการะ
เราอยู่ร่วมกันสามวัฒนธรรมค่ะท่ามกลางความหลากหลายนะคะกันอย่างลงตัวแล้วก็มีความสุขนะคะบนพื้นแผ่นดินนะคะของจังหวัดปัตตานีแห่งนี้นะคะ
นะคะได้บูชาแล้วก็จะทำพิธีลุยไฟนะคะพิธีลุยไฟนี้ถือว่าเป็นพิธีกรรมสุดท้ายนะคะก่อนที่จะนำองค์พระเข้าสู่ศาลเจ้านะคะ ค่ะซึ่งการก่อกองไฟนะคะเราจะเห็นว่ามีการเตรียมกันเป็นอย่างดีทีเดียวนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการที่จะทำให้ไฟนั้น ลุกโชนนะคะและก็ที่สำคัญค่ะผู้ที่หามเกี้ยวนั้นจะต้องมีจิตใจที่มุ่งมั่นศรัทธานะคะเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ทราบว่านะคะผู้ที่หามเกี้ยวนั้นจะต้องมีการถือศีลกินเจนะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะจะดำเนินไปนะคะจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะนอกจากจะมีพิธีแห่พระลอยน้ำลงไปวันพรุ่งนี้แล้วนะคะกิจกรรมอื่นก็ยังมีหลากหลายเลยนะคะท่านที่มาบริเวณนี้แล้วนะคะ
นี่เป็น ภาพที่ จะเกิดขึ้นนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะในพิธี ลุยไฟนะคะที่บริเวณ หน้าศาลเจ้าเล่งจูเกียงนะคะซึ่งถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญทีเดียวนะคะ
ไม่ทราบว่าท่านได้แวะไปนะคะเยี่ยมชมนะคะในส่วนของหุ่นขี้ผึ้ง
แต่ละคนนั้นกระทำด้วยความรักความศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่นะคะ
ตำนานจีนแล้วหรือยังนะคะหากว่าท่านยังไม่ได้แวะไปนะคะก็ขอเชิญนะคะอยู่บริเวณทาง
ซึ่งแต่ละปีนั้นนะคะจะมีพี่น้องประชาชนนะคะมาร่วม
ด้านขวามือของดิฉันนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมนะคะนิทรรศการหุ่นขี้ผึ้งนะคะ
พิธีกันจำนวนมากทีเดียวนะคะถือว่าเป็นการรวมพลัง
สืบสานตำนานจีนกันได้นะคะยกมาจากกรุงเทพให้เราชาวปัตตานีได้
ความรักความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่นะคะ ซึ่งแต่ละปีนั้นนะคะจะเห็นว่ามีองค์พระนะคะแห่แหนนะคะก่อนที่จะเข้าสู่พิธีลุยไฟนั้นจะเห็นว่ามีการ
ร่วมชมกันนะคะ
แห่องค์พระนะคะรอบ กองไฟนั้นจำนวนสามรอบและหลังจากนั้นค่ะก็จะมีการให้สัญญาณนะคะเพื่อที่จะ เข้าสู่พิธีลุยไฟนะคะซึ่ง ภาพที่เกิดขึ้นนะคะไม่ใช่เป็นภาพปาฏิหาริย์นะคะเป็นภาพที่เกิดจากความศรัทธานะคะด้วยแรงกายแรงใจนะคะของลูกศิษย์ของของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนะคะ ค่ะนี่เป็นการจัดประดับตกแต่งนะคะเต็งลังโคมไฟที่สวยงามทีเดียวนะคะทำให้บรรยากาศนั้นเป็นบรรยากาศแห่งความ ประทับใจนะคะของผู้ที่มาเยือนนะคะ ทุกๆปีนะคะเราจะเห็นบรรยากาศและก็ที่สำคัญหลายคนบอกว่าเป็นค่ะนี่ได้รับเกียรติจากท่าน รองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะนายภาณุอุทัยรัตน์นะคะเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะท่านก็ได้ หามเกี้ยวนะคะเพื่อที่จะแห่แหนไปยังบริเวณ รอบๆเมืองของปัตตานีนะคะซึ่งก็มี ในภาพที่เห็นนะคะก็มีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะก็คือท่านว่าที่ร้อยตรีเลิศเกียรติวงศ์โพธิพันธ์นะคะนอกจากนั้นแล้วก็ยังมีทางท่านนายกเทศมนตรีเมืองปัตตานีด้วยนะคะแล้วก็บรรดาข้าราชการหลายๆส่วนทีเดียวนะคะก็เรียกว่ามีการรวมพลังรวมใจกันนะคะที่จะให้การจัดงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวนั้นเป็นงานที่สำคัญเป็นเอกลักษณ์ของ งานประเพณีของชาวจังหวัดปัตตานีโดยเฉพาะผู้ที่ พี่น้องชาวไทยที่มีเชื้อสายจีนนะคะ ค่ะ ภาพอย่างนี้นะคะ เราจะได้เห็นเป็นประจำทุกๆปีนะคะที่เกิดจากความ ศรัทธานะคะต่อองค์เจ้าแม่นะคะของบรรดา ลูกศิษย์นะคะของท่านค่ะนี่เป็นถนนอาเนาะรูนะคะซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นไชน่าทาวน์นะคะของพี่น้องชาวปัตตานีนะคะณที่อย่างนี้ก็จะมีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะคะก็จะประกอบอาชีพค้าขายเป็นส่วนใหญ่นะคะ
ที่อัญเชิญองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวค่ะเข้าไปยังศาลแล้วนะคะ
ก็จะได้
สำหรับเกี้ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะตอนนี้ก็จะหามไปเก็บรักษาไว้นะคะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะคะของจังหวัดปัตตานีเลยทีเดียวนะคะสำหรับเกี้ยวที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ
ร่วมในพิธีที่สำคัญนะคะ ที่บรรยากาศเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะอากาศนั้นแม้จะร้อนอบอ้าวนะคะก็จะไม่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคแต่อย่างใดทั้งสิ้นนะคะในการที่จะ
ตอนนี้นะคะในส่วนของผู้ที่มีจิตศรัทธานะคะแล้วก็เคารพเลื่อมใสในองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะคะก็จะพากันมานะคะเพื่อที่จะ
ให้แต่ละคนนั้นได้ร่วมสักการะองค์เจ้าแม่นะคะ ที่ย้อนกลับอีกนิดนึงนะคะในภาพที่เห็นในขณะนี้ค่ะเป็น
สักการะองค์เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวของเรานะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะพิธีแห่พระลุยน้ำลุยไฟค่ะช่วงเช้าที่บริเวณเชิงสะพานเดชานุทิศค่ะจะมีพิธีแห่พระลุยน้ำนะคะแล้วก็ช่วงสายจะมีพิธีแห่พระลุยไฟนะคะณบริเวณ
ภาพในการ ทำพิธี ลุยไฟนะคะจะเห็นว่า ได้รับความสนใจนะคะจากพี่น้องประชาชนนะคะ จำนวนมากทีเดียวค่ะซึ่งแต่ละปีนั้นนะคะเราก็จะได้เห็น
บริเวณนี้นะคะก็ขอเชิญชวนค่ะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องพี่น้องชาวปัตตานีนะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะยังไงในช่วงที่มาอยู่ในปัตตานีบ้านเราค่ะก็ขอให้คุณมีความสุขนะคะกับจังหวัดปัตตานีนะคะแล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพกันทุกท่านนะคะช่วงนี้หน้าที่ของดิฉันพรพิมลก็คงจะหมดแล้วนะคะยืนอยู่คนเดียวค่ะเพราะว่าคุณปัญญานะคะจะไปรับหน้าที่เป็นพิธีกรต่อที่บริเวณ
ค่ะ ในขณะนี้นะคะ ดิฉันก็มีวิทยากรอีกท่านหนึ่งนะคะที่จะ มาบอกเล่าเรื่องราวนะคะของความสำคัญของงานเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียวก็คือคุณอาจารย์ วินาปานทองนะคะจากโรงเรียน ยุวชิตบริหารธุรกิจปัตตานีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ เห็น
สวัสดีค่ะ
ลานศิลปวัฒนธรรมค่ะเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะมีพิธีแถลงข่าว
ค่ะเห็นบรรยากาศในวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะในความรู้สึกของอาจารย์ในฐานะที่เป็นคน
ตื้นตัน
พิธีส่งไปด้วย
ปัตตานีด้วย
ใจค่ะ
ใครที่สนใจนะ
ค่ะ
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
คะ เสร็จกิจกรรมตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะเดินทางไปที่บริเวณลานศิลปวัฒนธรรมกันได้เลยนะคะ
เพราะว่าเป็น คนปัตตานีค่ะเกิดที่นี่แล้วก็เคารพเจ้าแม่มากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์นะคะก็ต้องขอลาท่านผู้มีเกียรติไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เอ่อ ความเชื่อความศรัทธาต่อองค์เจ้าแม่ของพี่น้องชาวจังหวัดปัตตานีเป็นยังไงคะ
เออแล้ว
ส่วนใหญ่ค่ะที่ก็ขอองค์เจ้าแม่ให้เจ้าแม่ช่วยเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อค่ะมีมีมีความเชื่อค่ะ
ค่ะ
อ่ะดิดิฉันก็เคารพท่านแล้วก็ศรัทธามากค่ะเอ่อเช่นขอว่าขอให้บ้านเมืองเราสงบสุขอะนะคะ
ค่ะ
ให้พวกเรามีความสุขให้ครอบครัวประสบแต่สิ่งดีๆนะคะ
ค่ะ
เอ่อคือพอขอไปแล้วก็มีความรู้สึกว่าสบายใจ ศรัทธามากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะแล้วก็เป็นความรู้สึกของ เลือดเนื้อเชื้อไขของชาวปัตตานีด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะในขณะนี้นะคะก็ยังมีตัวแทนของชาวปัตตานีอีกคนหนึ่งนะคะที่จะมาพูดถึงความรู้สึกนะคะที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดงานสมโภชเจ้าแม่ลิ้มก่อเหนียวในวันนี้นะคะคือคุณสมฤดีนิ่มนุ้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ดิฉันในนามของตัวแทนจังหวัดปัตตานีนะคะ มีความปลาบปลื้มใจในงานวันนี้มากนะคะ ที่มีท่านพลากรนะคะ แล้วก็จากหน่วยงานต่างๆในจังหวัดปัตตานีนะคะ ที่เราได้มาร่วมแรงร่วมใจนะคะ ด้วยพลังศรัทธาที่ทำให้กับเจ้าแม่ตรงนี้นะคะ ก็ขอปลาบปลื้มมากเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เป็นจุดเด่นนะคะ ที่จะทำให้ปัตตานีเนี่ยกลับมาสู่ความอบอุ่นเหมือนเดิมนะคะ อยากจะให้ เจ้าแม่นะคะ คุ้มครองชาวปัตตานี แล้วก็ชาวสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะคะ ตรงนี้ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ทั้งสามศาสนานะคะ ไทยพุทธมุสลิม แล้วก็ชาวจีนนะคะ ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะในฐานะที่เป็นคนปัตตานีนะคะอยากให้พูดเชิญชวนนะคะให้พี่น้องที่กำลังรับชมการถ่ายทอดสดของสททสงขลาอยู่นะคะโดยเฉพาะเรื่องของความปลอดภัยต่างๆค่ะความเชื่อมั่นเรื่องของภาพลักษณ์ค่ะ
อ๋อ ส่วนความภาพ เอ่อ ภาพลักษณ์ของจังหวัดปัตตานีนะคะ จริงๆแล้วไม่ ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ
ค่ะ
เป็นอะไร เป็นเมืองที่น่าอยู่มากนะคะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นคนปัตตานีมาตั้งแต่กำเนิดนะคะ แต่ด้วย เอ่อ ตรงนี้ก็คืออยากจะเชิญชวนนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่สนใจแล้วก็มีแรงศรัทธากับเจ้าแม่นะคะ เชิญมาร่วมงาน อ่า เดินเที่ยวงานเจ้าแม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วค่ะ กล้ารับประกันค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะและโดยเฉพาะในปีนี้นะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็ได้มีการเปิดศักราชโฉมใหม่นะคะปัตตานีเมืองน่าแวะนะคะซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในอีกหลายๆวาระของปัตตานีนะคะที่จะให้
ค่ะ
พี่น้องประชาชนนั้นมาเที่ยวปัตตานีนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นงานประเพณีที่สำคัญทีเดียวนะคะ แต่ละปีนั้นก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนนะคะ และปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีมหามงคลนะคะ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ ทางคณะกรรมการจัดงานนะคะ ก็มีกิจกรรมที่สำคัญที่ยิ่งใหญ่นะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวโรกาสที่สำคัญยิ่งนะคะ ซึ่ง หลายท่านนะคะได้เห็นข่าวคราวที่เกิดขึ้นนะคะในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ก็คงจะทำให้ท่านอาจจะหดหู่ใจนะคะ แต่ถ้าเมื่อท่านได้เห็นภาพของความรักความสามัคคีของคนในพื้นที่จังหวัดปัตตานีแล้ว ท่านก็คงจะเป็นสิ่งที่สามารถที่จะบอกท่านด้วยสายตาของท่านเองนะคะ ว่าปัตตานีและก็อีกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีความปลอดภัยทั้งในชีวิตและก็ทรัพย์สินนะคะ โดยเฉพาะคณะกรรมการทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจนะคะ และก็ปกครอง แล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปนะคะ ต่างก็ร่วม ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ รวมใจเป็นหนึ่งเดียวที่จะให้การจัดงานครั้งนี้นั้นประสบผลสำเร็จนะคะ อย่างที่หลายๆคนต้องการเพื่อที่จะกอบกู้ภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ ที่เกิดขึ้นหลายคนอาจจะ ไม่กล้านะคะ แต่ถ้าหากว่าท่านมาปัตตานีสักครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ท่านก็จะประทับใจแล้วก็จะมาปัตตานีอยู่เรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะปัตตานีหลายคนบอกว่าเป็นเมืองที่มีมนต์มหาเสน่ห์นะคะ ของสามวัฒนธรรมไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยพุทธนะคะ ก็เราก็จะมีในเรื่องของ วัดช้างให้นะคะ หลังจากนั้นมีศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนียว แล้วก็มีมัสยิดกลางปัตตานีนะคะ ค่ะสำหรับช่วงเวลาของการถ่ายทอดสดของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดสงขลา สำนักประชาสัมพันธ์เขตหกจังหวัดสงขลาก็คงจะต้องขอยุติด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
家家户户庆团圆。
张灯结彩喜洋洋，到处都是锣鼓喧天。
正月里来是新年，家家门前贴春联。
恭贺声中新气象，鞭炮声响半边天。